สวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิ่งจุคูุกคนมื้อนี้สิพาะมาเฮ็ดแกงไก่แกงไก่กินแลงเด้อแกงไก่ลาดเฮานี่แหละมแกงไก่กินแลงมื้อนี้นะนี่เฮาก็บข่ขาแท้ๆเนาะ แกงแกงบตตะตุป่ะวะแกงไก่ลาเด้อแกงไกล่กกลาดกินแรงแกงใส่ผักบัวนี่ผักบัวงามๆนี่มีดอกมีดอกผักบัวแล้วก็ผักบัวเป็นหมัดงามๆเลยนี่แกงใส่พักนั่งตู้เผื่องแกงข้ากับ มีทอนี่เนาะแกงใส่ผักบัวผักนางตู่ผักีไข่แซ่บซับตอนก่อน มีดจะบอกเขาจะแทนนั่นนี่ก็ได้ นุ่มน้ำนังน้อยฮะนี่นุ่มสิดเลซับตอนเรียบร้อยซับตอนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดรว้ายเติอวันนี้เรัาก็สิไปล่างใส่หมอ้อแะ้วกับตำเครืองแกงใส่น้ำพี่น้องเนาะโอเคไปทำกันเลยตำข้าวเบือวันนี้พี่น้องตำข้าวเบือตำข้าวเบือใส่แกงไก่ไก่เราก็ล่างเรียบร้อยแล้ว ทำให้ละเอียดร่อยไก่เ้ากระล่างเรียบร้อยใบมะกรูดหัวซีไข่ลงหม้อเลยแกงไก่แกงไก่เหมือนนี่ขขัวลงเอาข้า,เาขวาเบือลงเนาะพี่นนองเนาะ จากนั้นหา้ากระซิใส่พวงนัวใส่น้อยเส้หน่อย,สอยใส่ลายเสพลายจากนั้นหา้ากระซิใส่ปลาแดกปลาแดดใช้มาปลาแดกซุกปลาแดดตี๋กักกกปปกกแล้วแต่ใส่ได้หา้ากระซิปรุงซะก่อนจะไปขัวแลว้วกระซิใส่เกลือตามลังอันนี้เป็นเกลือ ร้อนเตังเลยหลังจากนั้นเขาก็เปิดแก๊สเปิดไฟขึ้นเลยเขาก็ทิ้งก้นเขากัน ในระว่างที่รอกไก่เปื่อยเรับกทิม่าสอมพักล่างนี่พักนั่งจูกทิซอยพักเป็นตอนพอดีพอดีคำล่างแล้วเัาจะสีซอยแล้วเขาจะสีไปล่างเนาะเสียงโหลดใหญ่เลยพี่น้องเง้ยตอนคำโถลดคำดานโหลดคำครัวมิตรภาพลาวสวรรค์เขตมุกดาหาร ตัวนี้ก็เป็นดอกพักงามงามดอกพัก on. อาา่อนๆก็สิแกงใส่กันเลยใส่พักลายๆจางแส่บแกงไก่ อังเปานี่อังเปานี่ใส่ไล่ๆพักจังซ่พกินแกงไก่เนี่ยเมื่อแรงอากาศที่เย็นหนาวหนาวเย็นๆพอดีได้บรรยากาศสดฮ้อนๆนะน,นี่ พักนั่งตู่ฮากับซีใสเบิดเลยเรียบร้อยม่เต้ฮาล่างลงหมอเลยเฮารอไก่เปื่อยซะก่อนหมอฟดไก,ก่กระเปื่อยเรียบร้อยแล้วพี่นางเองิยพ<ฮ>้อใส่ใส่พักบบดน,นี้พักงามๆเลย ใส่พักลงไปใส่ลงไปต้องพักพักหลายๆเห็งแซ่บลายพักนังตูก,ก็ลงไปพร้อมกันเลย น้อมพักบัวพี่น้องเอ่เรียบร้อยเรีย e บร้อยพี拜拜่น้องเอ้แส่บเส็บแกงไก่ใส่ดอกพักใส่ดอกพักบัวใส่ใบพักบัวเศษแซ่บน้ำกันเลื้อหรอเ้กินข้าวแรงเลยนแล้วก็รอหมอฟนดจัหน้อยเขาจากสิปปด